ทางเราขอแนะนำขั้นตอนแพ็คสินค้าเหล็ก หรือชิ้นส่วนโลหะให้ปลอดภัยถึงมือลูกค้า สิ่งหนึ่งที่ฝ่ายจัดซื้อมักจะกังวลเมื่อเลือกซื้อสินค้านั่นก็คือ คุณภาพของการแพ็คสินค้า เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไม่ควรพลาดที่จะทราบถึงวิธีการแพ็คสินค้าอย่างไรให้ปลอดภัยถึงมือลูกค้า อีกทั้งยังช่วยสร้างความประทับใจได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและกลับมาซื้ออีกครั้ง ขั้นตอนการแพ็คเหล็กและชิ้นส่วนโลหะ การแพ็คสินค้าถือเป็นหนึ่งในต้นทุนที่ต้องนำมาคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกกันสนิม กล่องวัสดุบับเบิ้ลห่อของแผ่นโฟมกันกระแทก สก๊อตเทปหรือเชือกมัดกล่อง ดังนั้นผู้จำหน่ายควรเพิ่มความใส่ใจในขั้นตอนการแพ็คสินค้า ให้มีคุณภาพมากที่สุด ถึงจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า คลิปวิดีโอนี้ช่วยให้ผู้จำหน่ายรู้วิธีเพิ่มประสิทธิภาพในการแพ็คสินค้าโดย 5 วิธีดังต่อไปนี้ 1. การเลือกประเภทของบรรจุภัณฑ์กันสนิมให้เหมาะกับเหล็กและชิ้นส่วนโลหะ ประเภทของบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมมีหลากหลายรูปแบบ เช่น พลาสติกกันสนิม กระดาษกันสนิม หรือ VCI ชิป และผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิมชนิดอื่น ๆ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากสินค้ามีความหลากหลาย หากลูกค้าใช้ประเภทของสินค้าไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เพิ่มต้นทุนที่ไม่จำเป็นอีกด้วยค่ะ 2. บรรจุชิ้นส่วนโลหะในบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมที่สะอาดและแห้งสนิทเท่านั้น น้ำและสารตกค้างจากการแปรรูปโลหะ เป็นแหล่งกำเนิดของการเกิดสนิม ก่อนบรรจุชิ้นส่วนโลหะต้องแห้ง และทำความสะอาดสารปนเปื้อนสารตกค้าง 3. ใช้บรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมที่เพียงพอต่อขนาดบรรจุภัณฑ์ โมเลกุลของสารกันสนิมจำเป็นต้องเข้าถึงพื้นผิวโลหะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมสำหรับชิ้นส่วนโลหะที่อัดแน่นหรือบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ อาจจะต้องเพิ่มผลิตภัณฑ์กันสนิมชนิดอื่น ๆ เข้าไป เพื่อช่วยเพิ่มการกระจายโมเลกุลของสารกันสนิม 4. หลีกเลี่ยงไม่ให้ชิ้นส่วนโลหะสัมผัสกับกระดาษลูกฟูกหรือไม้พาเลตและภาชนะที่ทำจากกระดาษลูกฟูกหรือไม้ เป็นสาเหตุของปัญหาการกัดกร่อนที่พบบ่อยครั้ง กระดาษลูกฟูกหรือไม้ประกอบด้วยความชื้น กรด และสารปนเปื้อนอื่น ๆ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดสนิม 5. ปิดบรรจุภัณฑ์ให้แน่นสนิท พับหรือม้วนบรรจุภัณฑ์พลาสติกกันสนิม จากนั้นปิดผนึกบรรจุภัณฑ์ให้แน่นด้วยสก๊อตเทป หรือสามารถปิดผนึกด้วยความร้อนได้ หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ